บ้านเก่า เสียงรถโดยสารประจำทางเบรกเอียดดังขึ้น ก่อนหยุดที่ป้ายเล็กๆ กลางทุ่งนาณชาติหนุ่มวัยสามสิบในชุดเชิ้ตเรียบๆก้าวลงมาพร้อมกระเป๋าเดินทางใบหนึ่ง กลิ่นดินหลังฝนอบออนในอากาศ ความเงียบสงบของทุ่งกว้างตรงหน้า ตัดกับความวุ่นวายของเมืองกรุงที่เขาเพิ่งทิ้งไว้เบื้องหลังณชาติจริง ๆ ด้วยใช่ไหม เสียงใสคุ้นหูดังขึ้น เขาหันไปเห็นหญิงสาวในผ้าซิ่นเรียบง่าย ผูกผมยาวอย่างเป็นธรรมชาติ ดวงตากลมใสยิ้มกว้าง สายขิมเพื่อนสมัยเด็กที่เขาไม่ได้เจอมานานนับสิบปี สายขิม เธอยังจำฉันได้หรอ นาชาติ หัวเราะเบาๆ พลางวางกระเป๋า จะลืมได้ไงล่ะ นายเคยสัญญาไว้ว่าจะพาฉันไปกรุงเทพ แต่สุดท้ายหายไปเงียบเลย สายขิมยกคิ้วแกล้งทำท่าขุ่นเคืองณชาติยกมือเกาศีรษะเขินๆ งานมันยุ่งน่ะ เลยไม่ได้กลับมาเลย จนวันนี้ เธอพยักหน้า ดีแล้วล่ะที่กลับมา วันนี้ทั้งหมู่บ้านทำบุญใหญ่ด้วย ตากับยายฉันไปจำศีลที่วัด ต้องมีคนเอาของไปให้ เขามองท้องฟ้าที่เริ่มมืด ดวงจันทร์เต็มดวงค่อยๆโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า สีทองสว่างจนเห็นได้ชัด คืนนี้วันเพ็ญนี่นาไซคิมหันมามองจันทร์ก่อนเอ่ยเสียงเบา คืนนี้ไม่ใช่แค่วันเพ็ญแต่เป็นคืนพระจันทร์สีเลือดด้วย คำพูดนั้นทำให้ณชาติหัวเราะ ยังจะเชื่อเรื่องเล่าโบราณกันอยู่อีกเหรอ แต่เธอกลับไม่หัวเราะด้วย ดวงตาสะท้อนแววจริงจัง นายไม่รู้อะไรหรอก ทุกครั้งที่จันแดงปรากฏ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าวิญญาณนักรบโบราณจะตื่นขึ้นมา คนที่ดื้อรั้นออกนอกบ้าน ไม่เคยกลับมาอีกเลยณชาติกลืนน้ำลาย แต่ยังพยายามแกล้งไม่ใส่ใจ งั้นฉันก็ถือว่าโชคร้ายแล้วสิ ที่เพิ่งมาถึงพอดี ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็เก็บของใส่ตะกร้า มีทั้งของใช้เครื่องใช้ ดอกไม้ ธูปเทียน และอาหารแห้ง เตรียมจะนำไปถวายตาและยายที่วัด ทางไปวัดต้องเดินผ่านทุ่งนา ลมเย็นพัดใบข้าวพลิ้ว เสียงจักจั่นร้องระงม ฟ้ามืดลงเรื่อยๆ แสงจากพระจันทร์เต็มดวงทอประกายเหนือหัว แต่เมื่อเดินไปได้ครึ่งทาง สีของพระจันทร์กลับเริ่มเปลี่ยนจากขาวนวลเป็นส้ม และค่อยๆเข้มขึ้น เห็นไหม ฉันบอกแล้ว มันกำลังจะกลายเป็นพระจันทร์สีเลือดณชาติหยุดมอง ความสวยงามแฝงด้วยความหลอนทำให้หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เมื่อทั้งคู่ถึงวัด บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงพระสวดแผ่วๆ ลอยออกมาจากศาลา พวกเขาวางของไว้หน้ากุฏิ ยกมือไหว้ แล้วนั่งพักหายใจ ตากับยายฝากขอบใจนายล่วงหน้าแน่ๆเลยนะ สายขิมพูดพลางยิ้มณชาติยิ้มตอบ ฉันเองก็คิดถึงท่านเหมือนกัน ไม่ได้กลับมาตั้งนาน ท้ากลับ ทั้งสองเดินเคียงกันไปบนทางดินที่ทอดผ่านป่าละเมาะ พระจันทร์ตอนนี้แดงเข้มเหมือนโลหิต ส่องให้ต้นไม้ใหญ่โยกไหวดูราวกับเงาปีศาจ เสียงกลงแผ่วๆดังมาจากในป่า ตุ้ม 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 สายขิมชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง เสียงนั้นได้ยินไหมณชาติขมวดคิ้ว กลงจากไหนกัน เวลานี้ใครจะมาตี เสียงกลงดังขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆ พร้อมสายลมเย็นวูบวาบ ทั้งคู่หันมองรอบตัว เงาดำไหววูบตามต้นไม้ใหญ่ เหมือนมีใครแอบมองอยู่ เรารีบเดินออกไปจากตรงนี้กันเถอะ สายขิมกระซิบเสียงสั่น แต่ก่อนจะทันก้าวต่อ แสงสีแดงจากพระจันทร์ก็สาดตรงลงมาที่ศาลเก่าๆกลางป่า ทั้งคู่มองเห็นพร้อมกัน ซากศาลที่ผุพังกลับส่องแสงราวกับมีชีวิต และบนแท่นหินเบื้องหน้า มีดาบโบราณวางนิ่งอยู่ณชาติรู้สึกเหมือนบางสิ่งเรียกเขา เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นในหู เจ้าคือผู้สืบทอด เลือดนักรบจะตื่นอีกครั้ง สายขิมจับแขนเขาแน่นณชาติ เราไม่ควรอยู่ตรงนี้ณชาติยังคงจ้องไปที่ดาบ แววตาเต็มไปด้วยทั้งความกลัว และแรงดึงดูดอย่างอธิบายไม่ได้
ตอนที่สอง คืนวิญญาณ คืนชีพ เสียงกลองจากป่าลึกดังหนักขึ้น ตุ่ม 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 ราวกับหัวใจของแผ่นดินกำลังเต้นแรง สายขิมยิ่งกุมแขนนชาติแน่นขึ้น ดวงตาของเธอสะท้อนแสงสีแดงจากพระจันทร์ ริมฝีปากจั่นเบาๆนชาติ อย่าเข้าไปใกล้ แต่เหมือนมีพลังบางอย่างบังคับ เขาก้าวไปข้างหน้า แต่ละก้าวเหมือนเท้าไม่ได้เชื่อฟังตนเอง จนสุดท้าย มือของเขาสัมผัสดาบบนแท่นหิน ดาบเย็นเฉียบ แต่ทันทีที่จับ ลวดลายโบราณบนคมดาบก็เรืองแสงสีเงิน ครืนหนึ่ง พื้นดินสั่นสะเทือน ลมแรงพัดจนใบไม้ปลิวว่อน เสียงคร่ำครวญดังขึ้นรอบด้าน เงาดำรูปร่างนักรบโบราณค่อยๆก่อตัวขึ้นเต็มตา ดวงตาสีแดงฉานมองตรงมาที่ณชาติ เจ้าคือผู้สืบสายเลือดนักรบ จงถวายวิญญาณให้เราณชาติสะดุ้ง ดาบในมือสั่นสะท้านเหมือนมีชีวิต เขายกขึ้นตั้งรับโดยไม่รู้ตัว ขณะร่างนักรบโบราณพุ่งเข้ามา เครง เสียงโลหะปะทะกันดังก้อง สะเก็ดไฟแลบกระจาย แรงกระแทกทำให้ณชาติแทบทรุดลงกับพื้น มันแรงเกินไป สายขิมตะโกน อย่าปล่อยดาบนะ มันคือของตระกูลนาย นักรบโบราณกวัดแกว่งดาบฟาดลงมาซ้ำ พื้นหินแตกเป็นร่องยาวณชาติถอยร่นจนหลังพิงต้นไม้ เหงื่อไหลเต็มหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่ในใจกลับมีบางสิ่งส่องประกาย เขากัดฟัน ตะโกนสวน ฉันไม่ยอมให้ใครทำร้ายหมู่บ้านนี้เด็ดขาด ทันใดนั้น แสงจันทร์สีเลือดสาดลงมาบนดาบ ลวดลายเรืองแสงสว่างขึ้นอีกครั้ง ปะทะกับคมดาบของนักรบโบราณจนเกิดเสียงระเบิด ตูม แรงประทะมหาศาลผลักทั้งสองฝ่ายถอยหลัง สายขิมล้มลงกับพื้น เธอรีบเปิดสมุดเก่าที่ปู่ใครทิ้งไว้ ดวงตากวาดอ่านคาถาที่อยู่ในสมุดบันทึกอย่างตะกุกตะกักณชาติ นายต้องถ่วงเวลาให้ฉัน ฉันจะเริ่มพิธีณชาติหอบหายใจหนัก แต่ยังยกดาบขึ้น ได้ ฉันไม่ยอมแพ้ เสียงกลองดังเร็วขึ้นเหมือนจังหวะหัวใจเร่งเร้า นักรบโบราณก้าวเข้ามาอีกครั้ง และการต่อสู้ในคืนพระจันทร์สีเลือดเพิ่งจะเริ่มต้น
ตอนที่สามเลือดและคำสัญญา สายขิมนั่งพับเพียบ มือสั่นเล็กน้อย แต่พยายามควบคุมลมหายใจ เธอเริ่มสวดคาถาตามที่สมุดบันทึกบอก เสียงของเธอดังก้องไป ท่ามกลางเสียงกองรบ และเสียงกลองโบราณ นักรบโบราณเงื้อดาบฟาดใส่นชาติ คริง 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 คมดาบทั้งสองกระทบกันไม่หยุด ไฟแลบวาบกลางความมืด แรงปะทะสะเทือนถึงหัวใจ นชาติถูกฟันเฉียดแขน เลือดแดงซึมออกมา เขาเจ็บจนแทบหมดแรง แต่เมื่อเห็นสายขิมที่กำลังสวดโดยไม่หยุด เขากลับฮึดขึ้น ฉันต้องปกป้องเธอ เขาก้าวพุ่งเข้าใส่ ตวัดดาบอย่างสุดแรง เสียงดังสนั่นจนป่าทั้งผืนสั่นสะเทือน นักรบโบราณคำราม ไม่มีใครหยุดข้าได้ ฉันจะหยุดแกเอง นชาติคำรามตอบ ดาบทั้งสองปะทะกันอีกครั้ง และคราวนี้ ดาบในมือนชาติเปล่งแสงสีเงินเจิดจ้า รัศมีแผ่กระจายเหมือนสายฟ้าแหวกฟ้า นักรบโบราณผงะ ร่างเริ่มแตกสลาย สายขิมสวดถึงท่อนสุดท้าย น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงเธอดังก้องขึ้น จงกลับสู่ที่มาของเจ้า อย่าก้าวล้ำแดนมนุษย์อีกเลย ตุ้ม ร่างนักรบโบราณแตกกระจายเป็นควันดำ ก่อนถูกแสงสีเงินดูดหายไปในอากาศ เงียบสงัดลงในพริบตา เหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้สั่นไหว พระจันทร์ค่อยๆ เปลี่ยนจากสีแดงเข้มกลับเป็นสีเงินนวลตา ความมืดมนหายไป ความสงบคืนสู่ป่า ณชาติทรุดลงกลับพื้น หอบหายใจหนัก ดาบในมือดับแสงลง เหลือเพียงเหล็กเก่าๆธรรมดา สายขิมรีบวิ่งเข้ามาพยุงเขานชาตินายทำได้แล้ว หมู่บ้านเราปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงเธอสั่นเครือ เขาหันไปมองเธอ แม้ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล แต่รอยยิ้มอบอุ่นก็ผุดขึ้น ฉันเพิ่งเข้าใจ สิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่งาน ไม่ใช่เมืองกรุง แต่มันคือบ้านเกิด และคนที่อยู่ตรงหน้าฉัน สายขิมน้ำตาคลอ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทั้งคู่หันไปมองพระจันทร์เต็มดวงที่กลับมาส่องแสงงดงาม ท่ามกลางความเงียบสงบของผืนป่า ราวกับเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงฝันร้าย แต่ในใจพวกเขารู้ดี มันคือความจริง และคืนพระจันทร์สีเลือดครั้งนี้ ได้เปลี่ยนชะตาของทั้งสองไปตลอดกาล
ขอขอบคุณจากใจที่รับฟังผลงานสร้างสรรค์ของเรา หากชอบใจฝากกดติดตาม เพื่อได้รับฟังเรื่องเล่าก่อนใคร กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้น้าชาได้มีกำลังสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาออกนำเสนออีกต่อไปนะคะ